โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ใน TXT จุดสองศูนย์ศูนย์นะโอเค วันนี้เพื่ออยู่กับเกม Free Fire วันนี้วันไหนวะ จำไม่ได้ โอเค ซึ่งก็ห่างหายกันไปนานเลยครับจาก Free Fire เนี่ย เพราะอะไรเพราะยอดไลค์มันน้อยมากๆนะผมเลย เพราะผมเลยไม่ค่อยลงนะ ซึ่งเกมอื่นที่ผมลงไป ยอดยอดไลค์นี่ก็ไม่ค่อยเยอะหรอกแต่มันสนุกไงเออผมเลยลง ถ้าพูดจริงๆอ่ะผมทำ YouTube เพื่ออะไรผมผมทำเพราะมันสนุกนะครับ แต่บางทีก็เครียดเหมือนกันอืม โอเค มาจังหวะนี้พวกเราจะเล่นหมดเลยดิ มีหมดแล้วโอเค มาวันนี้เล่นหมดคนแม่นแล้วกันเนาะเป็นหนึ่ง สังหารสังหารยี่สิบสังหารสามสิบ สังหารห้าสิบอุ้ยอันนี้กิจกรรมใหม่ของดีสังหารร้อย อุ้ยอุ้ยสบายเลยเว้ยสังหารเยอะแบบเนี้ย โอเคงั้นก็เราจะเปลี่ยนจาก เออโหมดก็ไม่ไม่ไม่เล่นแล้วเอา เพราะวันนี้เราจะมาเล่นโหมดวางระเบิดกันเพื่อมาดูกันว่าโหมดวางระเบิดมันจะ สามารถใช้ได้ไหมครับอืม เดี๋ยวว่าโหมดวางระเบิดมันสามารถใช้ในการสังหารในนี้ได้ไหมครับอันนี้ก็กิจกรรมใหม่เนาะ คือคือไม่ได้เข้านานมากแล้วประมาณไม่ได้เข้ากี่วันก็ตั้งแต่เอา ให้ให้ทุกคนนะนับตั้งแต่คลิปที่ผมลงเคอาเคอะแล้วผมไม่ลง Free Fire เลยอะนั่นแหละ ตั้งแต่นั้นนะผมยังไม่ได้เข้า Free Fire เลย โอเค เข้ามาแล้ว ฝั่งเราวางระเบิด นี่เล่นก่อนเลย แล้วจากนั้นก็นี่ได้มาเหมือนเดิมสวดยัดเลยเลยเฟี้ย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมไม่หายวะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมสีทอง เก็บนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งมัน Free Fire มันเปลี่ยนใหม่ขนาดนี้เลยเหรอ Free Fire มันเปลี่ยนใหม่ขนาดนี้เลยเหรอ โอเค มา อืม ขังเอาไว้ขังเอาไว้ ขังเอาไว้ ขังเอาไว้ครับ อืมเรียบร้อยไป โอเคไม่ผมหายไปไหนวะ ไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนานรู้สึกถึงมืออะ ทำไมทำมือกัน โอเค อืม ทำไมทำมือเหลือเกินทำไมทำมือเหลือเกิน โอ้ย แบบทำไมทำมืออะบอกเลย สุดๆไปเลย โอเค ทำไมทำมืออืม อยู่กับใครวะ อยู่กับเพื่อนวะไม่เป็นไร โอเค เพื่อนหลอนมั้นี่ทำไมดูแบบกากจังอะไรพวกนี้ เปิดเปิดเจ็บเจ็บ โอเคฝั่งเราจุดระเบิดเรียบร้อย โอเค กระสุนใกล้หมดแล้วแหละ ดันดิ ไปดันไปเลย Fuck it Fuck it เอาดิโอ้โห มาแบบ surprise attack สุดๆไปเลยเมื่อกี้ มา โอเคจากตรงนี้พวกเราจะต้องใช้ปืน ปืนอะไรดี ปืนพันมาแล้วกันใช้ปืนพันมา เอ้ย เพื่อนตาย ขอหน่อยแล้วกัน โอเค ได้แอลวอลมาหนึ่งลูกใช้ได้ใช้ได้โอเค ถือว่าเอาไปกันได้นะ <coughs> แป๊บหนึ่ง อืม อืม กันไว้ อืม เอา จุดทางไหนวะทางนี้เหรอ แป๊บ ดูก่อนมันจุดทางนี้ใช่ไหมเนี่ย เอ้ามันก็ไม่ได้จุดทางนี้ว่ะเอ้าไปจุดทางนี้เอา อ๋อมัน ฝั่งเรากู้ระเบิดเรียบร้อยแล้ว โอเค ด่านนี้เหรอด่านนี้ นึกออกละ นี้เลยปืนเนี้ย ได้ละ ตอนนี้จะใช้ปืนนี้แหละ เดปาฮงนาลาเดปาฮง วุกาโวนาลาเดโอโฮ โอเค ผมฆ่าไปสามนะมาดูกันว่าสังหารมันจะขึ้นไหมนะ โอเค มันเห็นผมอ่ะนะ อืมอืม อืม อืม เฮ้ย แม่งเลย ไม่เข้าเลย โอ้ยเมื่อกี้ลากขึ้นหัว อืม ฟาแกนโอ้โหมันมามันมาแบบสองสองมุมหนึ่งเลยเกินเรสซิมฆ่าผมว่ะ มันตั้งระเบิดที่อ๋อ โอ้โหมันร้ายเกินเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งซ้ำแม่งเอาออกได้นะ เรียกเอา อ๋อฮะเกมบั๊กครับ เฮ้ยเสียงมันโดดลงไปแบบนั้นเลยเหรอ โอ้ยมันวางระเบิดเกรียนเกินฝั่งนู้น แล้ววางระเบิดเกรียนไป ฝั่งนู้นโอ้โห โอ้ยเพื่อนเราจังหวะนี้ มีปืนพัดมาด้วย โอ้ย จังใสจังใส ฟบวิ่งไปแล้วเอ้ยแต่เกม Free Fire รู้สึกจะบั๊กแล้วแบบ ตอนตอนกดเข้ามาแบบเล่นคนเดียวแล้วมันแบบมันจะสุ่มใช่ไหมล่ะเออแต่ทำไมมันไม่มีไมค์เลยพวกเนี้ยเออมัน หลอนมั้นี่เกม Free Fire ก็หลอนอยู่ตั้งนานเอาเอาเอาจังใสเอาดาวหนึ่งแล้วเพื่อนมึงไม่ทันแล้วมึงแพ้แล้วเพื่อน บึ้มย่อยยับ เชื่อไหมแม่งเพื่อนกดปองเลย <laughs> แม่งโดนแรงงานแรงขนาดนั้น เพื่อนบอกว่า I am what the fuck <laughs> เอาปืนเลยเดี๋ยวว่าไม่ยิงไม่เข้าเลยนะเว้ย เอ้า แม่งแน่เดิมอีก fuck game fucking nice <laughs> มา นี่โคตรโง่ครับ ยืนแบบโคตรโง่เออหรือไม่จำบักปุ๊บโอ้โห มันไปไหนแล้ววะเนี่ย ยืนเป็นคนเออหรือไม่เต็มบาท กูจะซ้ำดีไหมเนี่ย แป๊บ อืมซ้ำก่อนเลยแป๊บนึง โอเค ซ้ำ ซ้ำโอเคซ้ำทีละคนเลย อยู่ไหนจ๊ะ ดูละ เดปาโฮน่ะนะเดปาโฮ บูตาโฮน่ะนะเดปาโฮ เอาได้สายเอา โอ้โหอันนี้ก็ไม่วางระเบิดเนาะ มา ผมไม่น่าจะได้ A นะ คิดว่านั่นไงผมไม่ได้ A ผมได้สามคิวไปดูกันว่ามันจะขึ้นให้ไหมนะ ถ้าถ้าอันนี้ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะเล่นโหมด ธรรมดาหรือไม่ก็แรงหรือไม่ก็โหมดคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ย ไม่เคยเล่นแบบสดๆเลยนะ แบบ นี่กูไม่เล่นเล่นกับแกอ๋อกลืนอะไรเนี่ย เล่นโหมดทะเลทรายสีสีอะไรวะ อันนี้ก็บอกลงเล่นลงเล่นไหนวะโหมดทะเลทรายเหรอ มาเล่นโหมดทะเลทรายดูไปที่นี่ โอเคก่อนไปขอตัดคลิปไปก่อน โอเคตอนนี้ก็อยู่กับพี่หงอคงนะครับ อันนี้เราไม่ได้พลาดหลังนี้เล่นสดๆเลยแล้วก็พากเอา เล่นแบบสดๆครับ ไม่เชื่อหรอแป๊บนึง เออมันเปิดหน้าไม่ได้วะต้องแบบออกก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ก็อยู่กับพี่หงอคงนะไม่เชื่อนี่ พี่หงอคงคือไม่ไม่ได้เล่นกันนานเลยนะคุณนะ เพราะแบบผมรู้สึกขี้เกียจอะไม่ไม่คือ Free Fire เป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบมาเมื่อก่อนผมเล่นตั้งแต่ปสองอะคิดดูอะ ผมปห้าแล้วมาอยู่สามปีแล้วเนี่ย คือแบบโอ้มันนานสุดๆไปเลย แล้วคิดดูผมเล่นสามปีผมเบื่อแล้ว คือไม่ครับผมเล่นประมาณตอนปสามอะ ปห้า ผมยังไม่ค่อยเบื่อนะ ทุกคนเห็นอะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันมีคนมันมีคนเชิญผมมาแล้วผมแบบ ลืมกดโหมดทะเลทรายระหว่างตอนนั้นไงโอ้โห ก็ลืมเอากดไปกดใหม่ มา มันแล้วครับ โอเค มาสุดๆไปเลย แม่งโคตรนานเปิดเพลงรอดีกว่า โอ้โหจนกว่าเพลงจะจบ วิ่งต่อเลยจ้า ช่วงเดียวเคลลี่มา แต่ไม่รู้เลือดจะทนได้ไหม มา จะตายแล้ว <coughs> นี่ เจอสักที มาเอาไอ้คนนี้แหละคนข้างหน้าใช่ไหม อืมอืมอืมติดพิษติดพิษติดพิษติดโดนหัวไป ขอโทษนะเพื่อนเราไปเด็ก โดนแน่นอนตูม โอเค ไหนดูซิเพื่อนเองมีของอะไรบ้าง ขอของดีๆเออใช้ได้ ขอบคุณหลายๆ โอเคผมต้องหาที่สูงละ แม่งเอ้ยไม่มีที่สูงเลย แบบทั้งเกมแบบเอาชีวิตรอด จังหวะนี้ จังใสจังใส ไป อืม ไม่พูดเยอะเจ็บคอครับ ปักลากโคดักเลย ไป ปั๊มยาได้ทันที โอ้ย ให้มันขี่สเก็ตบอร์ด ลงไปข้างล่างเสียเปรียบนะแล้วก็อยู่ในวงด้วย ยังไงดีวะ โอ้ยปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อนจังหวะนี้ ไป โอ้โห อือหือไม่เป็นไร ที่สาม คือไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้นานอยู่แล้ว โอเคมาไปดูกันเลย <laughs> มันจะได้ไหมวะเนี่ย ได้แค่คิวเดียวเอาแต่แบบแอบทั้งเกมอะ <laughs> แบบหาของเล่นทั้งเกมอะคือแบบไม่คือแบบหาอะไร คือหาอะไรทำไม่ได้เหมือนคนว่างอะ <laughs> ว่างมาก เกมมาดูกัน ได้ไหมเออ มันต้องเล่นโหมดทะเลทรายนะแบบเนี้ยโอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้เขาจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย